สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับข่าวสารวันนี้ก็จะลงรายละเอียดเรื่องของฟิลิปปินส์ด้วยการเดินทางมาถึงที่สงขลาปรับตัวเป็นยังไงบ้างนักเตะนะครับก็จะอาจจะพูดถึงโดยภาพใหญ่ที่มีตัวไทยลีกและก็ตัวอื่นที่น่าจับตามองการเปลี่ยนโค้ชใหม่ของฟิลิปปินส์ด้วยนะครับแล้วก็ความพร้อมของทีมไทยที่เราพูดถึงกันมาตลอดตั้งแต่เดินทางจนถึงสงขลาด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปติดตามคลิปอย่าลืม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันแล้วก็เนี่ยครับโปรโมชั่นจากทางเกรนเน่นะครับในครั้งนี้ก็เป็นโปรสแตมนะครับซึ่งก็ร่วมกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับจัดหนักเลยเดือนตุลาคมนะครับเกรนเน่ธัญพืชอัดแท่ง ยี่สิบ กรัม หนึ่งชิ้น สิบสอง บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รับดวงสแตมเพิ่มอีกหนึ่งดวงด้วยมูลค่า สาม บาท ซึ่งมี สอง รสชาตินะครับคือรส cookie and cream แล้วก็รสช็อกโกแลตชิพนะครับ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับจำกัดการซื้อต่อหนึ่งใบเสร็จเนี่ยได้เพียงแค่ สิบ ชิ้นเท่านั้นนะครับเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันดีกว่าครับ
ง่วง ซึมอยู่ สดชื่นจริงเปล่า อือหือ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ต กราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์ อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วย ไปซื้อเอง เซเว่น อีเลฟเว่น สิบห้า บาท ขายแล้ว ซื้อหรือยังอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ ยังไม่ซื้ออีก ไปซื้อสิ
ก็เริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อวานมีการปรับแผนซ้อมเหลือเพียงแค่วันละหนึ่งครั้งในช่วงเย็นคือ ห้าโมงหลังจากที่โหมซ้อมหนักมาในช่วงก่อนหน้านี้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะครับซึ่งการซ้อมแฟนบอลก็ยังมาดักรอหน้าสนามเพื่อขอถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นของนักเตะทีมชาติไทยเหมือนเดิมแม้ว่าจะถูกสั่งห้ามเข้าสนามจากการที่อิชิต้องการจะลงรายละเอียดแท็กติกทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงและก็วิธีการเล่นในการเจอกับฟิลิปปินส์แต่แฟนบอลที่สงขลาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็ยังเดินทางมาและพยายามปฏิบัติตามกฎแต่ยังมีบางส่วนนะครับไปชมการซ้อมรอบนอกสนามอยู่เหมือนกันเพราะต้องยอมรับว่าถึงแม้จะเป็นการซ้อมที่ไม่อนุญาตให้คนดูเข้าไปดูเหมือนในช่วงที่ผ่านมาแต่สนามที่มีรั้วกั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ปิดตายซะทีเดียวยังมีอีกหลายจุดให้แฟนบอลได้ประจำการโดยการซ้อมเนี่ยนะครับวิธีการในการลงเล่นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ายังไงเนี่ยต้องมีคนเห็นแน่นอนซึ่งในเกม Kings Cup เนี่ยสองนัดผมเชื่อว่าคราวนี้อิชิยังไงต้องหาโอกาสทดสอบนักเตะใหม่ๆที่เรียกมาแน่นอนเพราะแคมป์นี้เป็นแคมป์สำคัญโอเคมีทัวร์นาเมนต์ Kings Cup ครอบอยู่อีกชั้นหนึ่งแต่การเตรียมทีมที่สำคัญเป้าหมายคืออาเซียนคัพแล้วก็ Kings Cup โอเคเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะได้แชมป์เช่นเดียวกับนักเตะแต่โครงสร้างทีมในอนาคตจะเป็นตัวบ่งชี้วัดว่าเราจะแข็งแกร่งได้มากกว่านี้แบบยั่งยืนได้หรือเปล่าอย่างตอนเวียดนามเนี่ยผมคิดว่าน่าเสียดายนะครับมีเกมเพียงแค่นัดเดียวหลังจากที่แมตช์กับรัสเซียต้องถูกยกเลิกไปด้วยพายุที่ถล่มเวียดนามในตอนนั้น แต่ว่าโดยภาพรวมทุกคนก็พกความมั่นใจจากการบุกไปเอาชนะเวียดนามในเกมเยือนซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพราะว่าด้วยฤทธิ์เดชของพายุทำให้แฟนบอลเนี่ยเข้าไปชมในสนามได้ค่อนข้างน้อยเพราะเวียดนามปกติแล้วแฟนบอลไม่มีทางนะครับที่จะเบาบางได้ขนาดนั้นประกอบกับผลงานของทีมชาติเขาไม่ค่อยดีด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะเก็บเกี่ยวความมั่นใจแต่กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยไม่ใช่งานง่ายนะครับยิ่งคนคาดหวังเยอะก็จะมีความกดดันสำหรับนักเตะสายเลือดใหม่คราวนี้ในมุมของโค้ชอิชิผ่านประสบการณ์มากมายก็คงต้องซ้อมให้หนักขึ้นและเขาก็พยายามดึงศักยภาพของเด็กแต่ละคนให้ออกมาเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเวลาลงไปแข่งขันพอเจอปัจจัยเสี่ยงสิ่งเร้าต่างๆที่ทำให้เกิดความกดดันเนี่ยฟอร์มของเด็กไทยยังไงก็เหลือไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำคัญที่สุดคือ หัวใจต้องมาเกินร้อยก่อนนั่นแหละครับคือแรงกระตุ้นที่จะขับเคลื่อนให้ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถสู้กับคู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับใกล้เคียงหรือว่าสูสีกันได้ในช่วงนี้ไปก่อนผมคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับแม้ว่าอาจจะยังมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตราบใดก็ตามที่ยังเหลือเวลาในการฝึกซ้อมก่อนเจอฟิลิปปินส์แต่ว่าด้วยแนวทางอิชิอิเนี่ยผมว่าถ้าเขาได้ชุดผู้เล่นที่พอใจแล้วเนี่ยเขาจะใช้ชุดเดิมไปก่อนและมองไปที่โครงสร้างว่าส่วนไหนที่อยากจะลองคือมันลองทั้งหมดไม่ได้นะครับเช่นถ้าเกมรับเซตลงตัวแล้วเนี่ยก็จะเป็นการยกระดับแล้วในแคมป์นี้ส่วนตัวรุกอยากลองอันนี้ลองได้ดังนั้นเกมกับเวียดนามถ้าเกิดเอาชุดนั้นมาทั้งหมดจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในมุมมองผมในส่วนของเกมรุกเพราะผมมองว่าเกมรับเนี่ยยังไงประตูปฏิวัติคำไหมถึงแม้ว่าคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่ให้โอกาสคนอื่นบ้างเหรอเช่นสรานนท์หรือแม้แต่กรกฎที่ติดมาในชุดนี้แต่เราต้องพูดตามตรงนะครับว่าทัวร์นาเมนต์ข้างหน้ารออยู่เนี่ยตอนนี้เรามีเซนเตอร์คู่ใหม่คือโจนาธานกับเอเลียสดังนั้นการสอดประสานกับปฏิวัติก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเนื่องจากประตูยุคใหม่เนี่ยต้องออกมาเล่นบอลเท้าด้วยต้องออกมาสั่งการเกมรับและเป็นเหมือนกองหลังตัวสุดท้ายในบางจังหวะที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเติมเกมแล้วก็ลงไม่ทันแล้วเสียบอลกลางทางทำให้โดนเกมโต้กลับประตูนี่แหละครับจะเป็นตัวช่วยในการสั่งการเพื่อแก้ไขจุดนี้นอกเหนือจากเรื่องของการเซฟประตูดังนั้นแนวรับถ้าผมบอกไปแล้วว่ามีโจนาธานกับเอเลียสเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กซ้ายก็ต้องเป็นศศลักษณ์แบ็กขวาเป็นนิโคลัสมิเคลสันนี่คือชุดที่คงต้องยืนพื้นไปก่อนนะครับเพราะมันปรับเปลี่ยนเยอะเนี่ยมันจะมองถึงการยกระดับให้มันดีขึ้นไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อความสัมพันธ์ดีแล้ว ก็จะเพิ่งไปเกามันเมื่อยังไม่ได้ขันส่วนแดนกลางนะครับก็จะเป็นเวียเทพป้อมพันธ์กับวิลเลียมเวเดเชอร์คือในแคมป์ก่อนเนี่ยเป็นวรชิตกับวิลเลียมที่ทำได้ดีแต่ถ้าเกิดถามว่าแกนกลางหัวใจของอิชิตั้งแต่เขาเข้ามารับงานเป็นโค้ชทีมชาติไทยมีสองคนนะครับในแผงกองกลางที่เขามองว่าสำคัญ คือพีรดลฉ่ำรัศมีของท่าเรือและก็วีรเทพป้อมพันธ์ของ บี ยู ตอนนี้โอเคพีรดลกำลังกลับมาทำฟอร์มใหม่หลังห่างเกมไปนานกับบุรีรัมย์ส่วนวีรเทพเนี่ยลงเล่นต่อเนื่องแต่ฟอร์มเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มองถึงจุดพีคได้นะครับคือพยายามรักษามาตรฐานแต่ไม่ได้ว้าวมากแต่ก็มีความเข้าใจในวิธีการของโค้ชที่สามารถสร้าง balance ให้เกมรับและก็เกมรุกได้ผมเลยคิดว่าตรงนี้จะลงตัวมากขึ้นยิ่งมีวิลเลียมเข้ามาเนี่ยเวียเทพก็จะมีเวลาในการ create บอลสร้างสรรค์เกมรุกมากยิ่งขึ้นส่วนสี่ตัวรุกนะครับโอกาสผมว่ามันต้องลองพร้อมกับตอบแทนแฟนบอลด้วยยังไงอาจจะไม่หนีจากชุดนี้นะครับนั่นคือปีกซ้ายเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาไปก่อนปีกขวาเนี่ยสุพนัทเหมือนตาแล้วก็ตัวรุกชนาธิปสงกสินส่วนตัวบนสุดศูนย์หน้าตัวเป้ายังคงเป็นสุภชัยใจเด็ดถ้าถามว่าทำไมมุมมองผมถึงเป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะผมคิดว่าที่เวียดนามมันยังขาดบางส่วนที่อิชิอยากลองดังนั้นแคมป์เนี้ยถือว่ามาเต็มสูบเป็นนักเตะที่เขาคิดว่าจะสร้างไปใหม่ในอนาคตดังนั้นถ้าเขามองว่าชนาธิปยังไปต่อได้การมีเจแล้วก็ส่งลงเล่นอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้ามีผู้เล่นที่ครอบครองบอลได้ดีเล่นเกมรุกแดนบนได้โดยการแก้สถานการณ์เก่งมารวมตัวกันและมีความเข้าใจสูงเนี่ยมันจะไปกันได้แค่ไหนดังนั้นเกมรับเนี่ยทดสอบโจทานกับเอเลียสว่าคุมอยู่ไหมส่วนการขึ้นเกมด้านข้างอันนี้เป็นสิ่งที่อิชิเนี่ยพยายามใส่อยู่แล้วนะครับแบ็คทั้งสองฝั่งผมว่าเขารู้ดีแต่ตัวบนเนี่ยจะทดสอบเลยว่าสุภชัยใจเด็ดจะทำงานกับชนาธิปสงกสินได้ไหมเช่นเดียวกับเอกนิษฐ์และก็ชนาธิปที่ถูกมองว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่สามารถสลับตำแหน่งกันเล่นได้คือถ้าเกิดจัดชุดนี้ลงเล่นในเกมแรกต่อหน้าแฟนบอลสงขลาผมว่าคุ้มค่าตั๋วนะครับแล้วถ้าเกิดผลการแข่งขันเป็นใจเราสามารถมีสกอร์ที่นำห่างเดี๋ยวตรงนั้นน่ะค่อยปรับวิธีการซึ่งอิชิเนี่ยเขาจะมีแผนสองแผนสามในการเปลี่ยนตัวอยู่แล้วแต่ทุกครั้งที่ผมย้ำคือการเปลี่ยนตัวของโค้ชถ้าเกิดว่าแผนแรกคุณได้เปรียบการเปลี่ยนตัวของคุณจะถูกหมดในแผนสองแผนสามเพราะเกมอยู่ในมือของคุณคุณยังเล่นในวิธีการของตัวเองได้และดึงคู่ต่อสู้เข้ามาเล่นในเกมของเราและเป็นสิ่งที่โค้ชทุกคนต้องการเพราะมันทำงานง่ายสุดและได้ผลการแข่งขันที่ดีด้วยส่วนการซ้อมตอนนี้ความน่ากังวลคืออะไรไหมครับเรื่องของฝนครับเพราะตกค่อนข้างหนักแล้วตกต่อเนื่องจากเมื่อวานด้วยโจทานก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วนะครับทุกคนในทีมแข็งแกร่งการมาเล่น Kings ครับก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกของตัวเองในรายการนี้ยอมรับว่าคู่แข่งอย่างฟิลิปปินส์มีนักเตะดีหลายคนแต่เชื่อว่าทีมไทยดีกว่าและจะพยายามเอาชนะให้ได้ขณะที่เรื่องความกดดันก็คิดว่าเรื่องปกติครับของกีฬาฟุตบอลต้องพยายามรับมือจุดนี้อยู่แล้วอาภิสิทธิ์โสรดาอีกหนึ่งคนที่ติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกก็ยอมรับว่าตื่นเต้นอยู่บ้างแต่เขาก็ปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆส่วนตัวยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับในการที่จะเรียนรู้ระบบของมาซาทาดะ อิชิและทีมเองก็ได้เริ่มศึกษาวิธีการเล่นของฟิลิปปินส์ไปบ้างส่วนบรรยากาศในภาคใต้กับเรื่องฟุตบอลเนี่ยยอมรับว่าดีมากตัวเขาเองเนี่ยเคยมีโอกาสมาเล่นที่สงขลาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็เป็นเกมลีกครับที่ บี จี ปทุมเนี่ยนะครับเดินทางมาแข่งขันที่สนามติณสูลานนท์นี่แหละครับส่วนความเคลื่อนไหวของฟิลิปปินส์คู่แข่งทีมไทยอ้าวมีความคืบหน้าล่าสุดมาเล่าให้ฟังนะครับหลังจากเพิ่งเดินทางถึงสงขลาเมื่อช่วงดึกของวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็พัก ก่อนจะลงซ้อมครั้งแรกก็ไปซ้อมอยู่ที่สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้หรือว่าสนามพลุค้างคาวตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เลย ฟิลิปปินส์ชุดนี้ครับโค้ชมากประสบการณ์ก็คืออัลเบิร์ต คาเปยาสกุนซือชาวสเปนในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีที่เข้ามาคุมทีมวันนี้พูดถึงเรื่องของเส้นทางเขาหน่อยน่าสนใจนะครับคือข่าวอาจจะลงไปแล้วแหละว่าเคยทำงานกับบาร์เซโลนาในชุด B หรือว่าชุด B ตามภาษาสเปนแต่ว่าหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดไปเงียบๆเลยนะครับคือเขาเริ่มต้นทำงานในฐานะผู้ช่วยโค้ชเลยซึ่งตอนอยู่บาร์ซ่าชุด B เนี่ยเขาก็ร่วมงานกับทางโคเซปมาเรียกอนซาโวและก็เปเร่กราตากอสก่อนจะพักงานไปนานกว่าเจ็ดปีเลยนะครับโหนี่คือเรื่องราวเชิงลึกที่ผมไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับหายไปเป็นระยะเวลาขนาดนี้เนี่ยยังกลับมารับงานเป็นผู้ช่วยอีกครั้งหนึ่งกับบรอนบี้ในเดนมาร์กตามด้วยการคุมทีมเยาวชนและก็ไปเป็นผู้ช่วยโค้ชต่อเนื่องทั้งที่มัคคาบี้เทลอาวีฟบริสดอร์ทมุนด์และก็มาหากินในลีกจีนกับชงชิงลี่ฟานจากนั้นไปจับงานทีมชาติคุมเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนจะกลับไปรักษาการคุมบาร์ซ่าชุดเบอีกรอบนึงแล้วก็หลีกทางให้กับทางเซอร์กี้บาควนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มารับงานต่อซึ่งจากโปรไฟล์ตรงนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เขาได้จับงานเป็นเฮดโค้ชอย่างเต็มตัวคือการคุมสโมสรมิดทิลแลนด์ในลีกของเดนมาร์กนี่คืออดีตต้นสังกัดของทางดิออนคูสนักเตะของบุรีรัมย์นะครับที่เคยค้าแข้งอยู่และเขาก็ว่างงานไปเกือบปีเลยนะครับก่อนจะมาคุมฟิลิปปินส์ชุดใหญ่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาการมา Kings ครับในครั้งนี้ก็ถือเป็นรายการแรกของเขาประเดิมเลยครับตัวเขาเนี่ยก็เหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ของทีมในรายการเมอเดกาคัพที่มาเลเซียและตอนนี้เขาก็ให้ทางนอร์แมนฟิเกเดโรมาคุมทีมแบบรักษาการต่อจากทอมแซงเฟียนที่โดนปลดหลังจากพาทีมตกรอบบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยการเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่มโดยผลงานการคุมทีมส่วนตัวเนี่ยจริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนไปทำงานในเดนมาร์กกับมิดทิลแลนด์เนี่ยตัวเขาก็ไปคุมทีมแล้วปรากฏว่าพามิดทิลแลนด์ที่เป็นยักษ์ใหญ่ของลีกเดนมาร์กแล้วก็เกาะกลุ่มลุ้นแชมป์หรือว่าไปเล่นฟุตบอลถ้วยสโมสรยุโรปตลอดเลยจบอันดับเจ็ดของตารางคะแนนแล้วพอทีมแยกทางกับเขาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าฤดูกาลต่อมาทีมกลับมาคว้าแชมป์ได้ทันทีสไตล์การเล่นของเขาในการคุมมิดทิลแลนด์เนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดจากความเป็นสเปนนะครับได้ทำงานกับทีมเยาวชนบาร์ซ่าเขาก็เลยเอาแนวคิดติกิตาก้าไปใช้งานที่นั่นแต่ปรากฏว่ามันไม่ work ครับเพราะอย่างหนึ่งคือเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นที่เดนมาร์กมันไม่เหมือนสเปนและวิธีการสไตล์ฟุตบอลที่นั่นมันก็แตกต่างกันก็เลยกลายเป็นว่าบอลเดนมาร์กที่ตัวเขาพยายามจะตั้งระบบ สี่ สาม สาม เพื่อโจมตีและก็เน้นการครองบอลเนี่ยมันไม่สำเร็จครับเลยตกงานไปและพอทีมปรับมาเล่นสไตล์เดิมคือ สี่ สี่ สอง เน้นโจมตีริมเส้นใช้ความสูงใหญ่ของผู้เล่นในการเข้าชาร์จในกรอบเขตโทษเล่นลูกโหม่งสโมสรก็กลับมายิ่งใหญ่ได้ดังนั้นการสรรหาโค้ชไม่ใช่แค่เอาคนเก่งโปรไฟล์ดีมาเท่านั้นแต่มันต้องเหมาะสมกับปรัชญาของสโมสรและคุณต้องรู้ตัวเองด้วยว่าสโมสรของคุณแนวทางที่ชัดเจนเป็นยังไงแล้วจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ส่วนขุมกำลังชุดนี้ครับที่ไม่มีนีเวทริตนะครับก็ขอพูดถึงหน่อยเพราะว่ามันมีข่าวสารล่าสุดจากเฟดดี้กอนซาเลสผู้อำนวยการทีมชาติฟิลิปปินส์เขาก็บอกว่าตัวนักเตะเองเนี่ยได้ขอโฟกัสกับบุรีรัมย์เลยไม่ได้มาเล่นใน Kings Cup ครั้งนี้เห็นไหมครับอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าตอบแบบนี้แสดงว่านีเอทริตเลือกจะไม่มาเล่นทีมชาติในครั้งนี้เองแต่เอทริตมีโอกาสกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในอนาคตแน่นอนซึ่งมาเป็นแบบนี้ครับจากโปรแกรมของบุรีรัมย์หลังจบทีมชาติเนี่ยพวกเขามีคิวจะเจอกับอุทัยธานีในเกมลีกที่เลื่อนมาเตะเร็วขึ้นเพื่อให้สโมสรมีเวลาพักมากขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมก่อนไปเจอกับโปฮังสตีเลอร์ตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยคือแทบไม่ได้โฟกัสอะไรเลยนอกจาก เอ เอฟ ซี Champions League ผมบอกเลยนะครับเพราะเดิมพันเขาสูงครับลงทุนขนาดนี้เขาอยากเข้ารอบจริงๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าการเลื่อนลีกไปเลื่อนลีกมาเนี่ยมันก็ลดความน่าสนใจกับฟุตบอลภายในประเทศเหมือนกันเพราะบุรีรัมย์เป็นทีมแม่เหล็กที่มีคนติดตามดังนั้นเนี่ยบิ๊กแมตช์ของบุรีรัมย์เนี่ยก็เลื่อนไปหลายเกมแล้วนะครับทั้งกับ บี จี ทั้งกับเมืองทองในแง่มูลค่าความนิยมของบอลไทยลีกมันก็กระทบกับเรื่องของการถ่ายทอดสดอยู่แล้วเพราะอย่าลืมนะครับว่าโปรแกรมในการเลื่อนมาส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เตะสุดสัปดาห์มันเตะกลางสัปดาห์บ้างและเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลเนี่ยอาจจะรับชมไม่สะดวกทั้งในสนามหรือว่าการถ่ายทอดสดดังนั้นจึงเป็นเรื่องน่าเสียดายในภาพรวมของฟุตบอลไทยและครั้งนี้ก็ไม่ใช่มีแค่นีลเอเทริดนะครับดิออนคูสที่เป็นถึงกัปตันทีมชาติมาเลเซียก็ได้ขอถอนตัวจากทีมชาติในโปรแกรมอุ่นเครื่องกับนิวซีแลนด์ด้วยผลส่วนตัวคราวนี้กลับมาที่ฟิลิปปินส์นะครับพวกเขายังมีตัวหลักอย่างเกริตโฮแมนกองหน้าจากโบคุมที่ปัจจุบันเนี่ยโดนปล่อยให้กับดามสตัดในลีกาสองของเยอรมันยืมตัวไปใช้งานและก็ยังมีนักเตะจากไทยลีกหลายคนนะครับที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ทั้งอากีนาโดของระยองโจโชกอแมนของอุทัยเจฟสันทาบินัสจากบุรีรัมย์แต่คราวนี้มีน้องชายของทาบินัสมาด้วยนะครับพอลทาบินัสปัจจุบันเนี่ยเล่นในลีกของโครเอเชียและก็อีกสองคนที่น่าจับตามองก็คือตัวเมืองทองนั่นแหละครับจอห์นแพทริกสตราวและสกอตวูดที่โอกาสลงเล่นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่และก็ยังมีอดีตนักเตะที่เล่นในไทยลีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นแพทริกเดโตและก็มีพวกตัวจากยุโรปมาด้วยคือมันน่าสนใจว่าฟิลิปปินส์ในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มตกลงไปพอสมควรแต่พอมาแบบนี้เนี่ยก็คาดเดายากเหมือนกันเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดเอามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในคลิปต่อไปละกันส่วนเรื่องบัตรเข้าชมไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเหลือน้อยลงไปทุกทีโดยจากอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับเกมในรอบรองชนะเลิศ สิบเอ็ด ตุลาคมจะเหลือบัตรเพียงแค่โซน E ก็คือตรงข้ามอาณาจักรหลักโซน W ที่มีหลังคานะครับกับโซน N ก็คือโซนแดนเหนือและก็โซน S คือโซนใต้หรือว่าสองฝั่งหลังประตูนั่นแหละส่วน W เนี่ยตอนนี้เต็มหมดแล้วพวกโซน วี ไอ พี ส่วนรอบชิงนะครับ สิบสี่ ตุลาคมจะเหลือเพียงแค่โซน เอ็น สอง แล้วก็ เอส สอง เท่านั้นดังนั้นบัตรรอบชิงเหลือน้อยกว่าส่วนโซนอื่นเต็มหมดแล้วนะครับใครอยากไปชมเกมรีบจับจองและผมคาดหวังว่าจะไม่มีตั๋วโกงราคาหน้าสนามแต่มันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆถ้ากระแสมันมาแบบนี้ส่วนเรื่องสำคัญครับต้องชื่นชมเจ้าภาพอย่างสงขลาด้วยมีการอำนวยความสะดวกเรื่องของสถานที่จอดรถมาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถห้าไร่ลานว่าวหน้าศาลากลางโรงเรียนมหาวชิราวุธโรงเรียนวรนารี ดับเพลิงเก่ามทรและก็สวนสาธารณะซึ่งรวมแล้วเนี่ยนะครับจอดได้เนี่ย สองพันห้าร้อย คันและก็ยังมีรถรางที่คอยรับส่งเพียงแค่แสดงตั๋วเข้าชมว่าคุณซื้อบัตรเรียบร้อยส่วนใครไม่มีบัตรนะครับเห็นเขาบอกว่าจะมีแฟนโซนให้ดูกันด้วยร่วมชมร่วมเชียร์จากนอกสนามเดี๋ยวข่าวสารตรงเนี้ยผมเอาความชัดเจนมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันก็ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าไปไม่ได้จริงๆเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองดูสองคู่เลยนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซีเรียเจอทาจิกิสถานก่อนและสองทุ่มเนี่ยเป็นไทยเจอฟิลิปปินส์เปิดได้เลยครับ สิบเอ็ด สิบสี่ ตุลาคมหน้าจอไทยรัฐทีวียาวๆตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปส่วน ยู ยี่สิบสาม นะครับการฝึกซ้อมยังคงต่อเนื่องกับแคมป์แรกของทาคาโยกินิชิกายะที่ไปซ้อมที่ราชประชาปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าเป็นแคมป์วันสุดท้ายจบเมื่อวานเรียบร้อยในชุดแรกนะครับเดี๋ยวชุดสองมากันต่อเรียกอีกยี่สิบแปดคนซึ่งการทดสอบทีมของนิชิกายะดูเด็กล้วนๆครับทำความรู้จักนักบอลไทยให้มากที่สุดเก็บข้อมูลแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าแนวทางของเขาจะทำทีมแบบไหนแล้วก็เอานักเตะที่เขาเห็นนี่แหละมาดูว่าเทคนิคใครสามารถไปกับวิธีการของเขาได้ซึ่งก็ต้องสอดประสานกับทีมชุดใหญ่ของอิชิที่เป็นที่ปรึกษาในชุดนี้ด้วยซึ่งการซ้อมล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีคุณเปียพงษ์ผิวอ่อนสภากรรมการแล้วก็โฆษกสมาคมไปร่วมชมการซ้อมส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆของแคมป์เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าอันนี้ขออนุญาตพูดตามตรงแล้วกันคือช่วงเวลาตรงนี้ยุงมันเยอะครับที่แคมป์เนี่ยคือมันอยู่กลางป่ากลางเขาด้วยส่วนสนามซ้อมเนี่ยก็เป็นดินเหนียวแล้วก็เป็นหญ้าใบใหญ่ซึ่งทางทีมเนี่ยก็อยากจะให้นักกีฬาเนี่ยมี power ในส่วนนี้มากขึ้นอันนี้คือเป้าหมายแต่นักกีฬาก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษแต่หนึ่งเรื่องที่มองข้ามไม่ได้คืออาหารการกินนะครับคือตอนนี้ปริมาณและคุณภาพมันไม่เพียงพอสำหรับนักกีฬานักกีฬาซ้อมหนักในช่วงเย็นเขาก็กินเยอะนะครับกินเยอะมันก็เป็นผลดีกับนักกีฬาเอาไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อแต่ปัญหาสำคัญคือกินเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยอาหารไม่เพียงพอไปถึงทีมสตาฟดังนั้นผมไม่อยากพูดให้ดราม่านะครับฝากดูแลเพิ่มเติมกันด้วยละกันเพราะมันจบแคมป์ของชุดแรกไปแล้วเดี๋ยวชุดสองมาถ้าไม่แก้เรื่องนี้เดี๋ยวปัญหาเดิมก็ตามมาเพราะว่าอีกชุดหนึ่งก็จะมา ยี่สิบแปด คนเหมือนกันโดยชุดหลังเนี่ยจะเป็นตัวที่เล่นในลีก ยู ยี่สิบสาม ครับที่แข่งขันกันในช่วงก่อนหน้านี้เมื่อวานก็มีแข่งนะครับลีก ยู ยี่สิบสาม ที่สมาคมจัดขึ้นมาอย่างผู้รักษาประตูที่เคยติดทีมชาติมาแล้วก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือภูมิวรพลวรรณบุตรจากบุรีรัมย์สุพนัสสุดาทิพย์จากแบงคอกที่เคยติด ยู สิบเจ็ด ในรุ่นของพิภพอ่อนโมหรือแม้แต่ชมพัฒน์บุญเลิศจากชลบุรี เอฟ ซี ขณะที่กองหลังนะครับก็มีภัทรพลศึกษากิจจากสุโขทัยที่เคยติด ยู ยี่สิบสาม ในชุดของโค้ชระอิสระศรีทโรแดนกลางเสกสรรราตรีจากบุรีรัมย์มีชุนตะฮาเซกาวะของ บี ยู ด้วยที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับยังไม่เคยติดทีมชาติแต่ผลงานโดดเด่นกับลีก ยู ยี่สิบสาม ของ บี ยู และก็ยูทลีกเมื่อปีที่แล้วด้วย กองกลางอย่างพัชรพลเหล็กกุลของสมุทรปราการที่เคยเป็นกัปตันทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ก็ติดโผมาเช่นเดียวกับกสิดิตกาลสินธุ์จากชลบุรี เอฟ ซี ส่วนกองหน้าพานุพงษ์วงพิลาของบุรีรัมย์นะครับที่เพิ่งจะยิงใส่ บี ยู ในเกมลีก ยู ยี่สิบสาม และก็เคยไปเล่นในลีกฮ่องกงเกริกพลอาบรำนี่ก็ ยู สิบเก้า เก่าในยุคซาบาดอร์ไบโรกาเซียภัควัฒน์สัพโสจากโรงเรียนหมอนทองที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับท่าเรือและก็ยศกรบุรพาที่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วและอยู่ในข่ายของชุดนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้ส่วน ยู สิบเจ็ด นะครับไล่เรียงกันหน่อยครับก็เก็บตัวมาเกือบสิบวันแล้วและเก็บตัวยาวจนถึงทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกมีเกมอุ่นเครื่องอยู่บ้างนะครับแต่ก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้นแหมไม่พูดไม่ได้นะครับน่าเสียดายมากเพราะเด็กคนนี้คือตัวสำคัญและปรากฏว่าเลื่อนไปเลื่อนมาใน ไอ จี เห็นว่าปีกตัวเก่งจากการท่าเรืออย่างน้องฟานณัฐกิจโพสีโพสต์ ไอ จี Story เป็นผล เอ็ม อาร์ ไอ สแกนออกมานะครับว่ากระดูกไหปลาร้าของน้องหักพร้อมแคปชั่นคำว่า Game Over ซึ่งจากการประเมินเนี่ยผมคิดว่าน้องน่าจะต้องพักประมาณ สาม เดือนกว่าทีเดียวและทำให้ตัวของฟานน่าจะพลาดโอกาสไปช่วยทีมชาติไทยใน ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ชลบุรีจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้แน่นอนโอ้ฟานแจ้งเกิดมากนะครับในชิงแชมป์อาเซียนโอเคโดนวิจารณ์ว่าเลี้ยงเยอะเกินไปแต่ผมเป็นคน support น้องและผมเชื่อว่าหลายสื่อก็ support เหมือนกันเพราะมองว่าเด็กมันต้องกล้าเล่นกล้าลุยแล้วเดี๋ยวค่อยปรับสไตล์เอาวิธีการที่โค้ชใส่แล้วเด็กก็ค่อยกลมกล่อมไปเรื่อยนี่เป็นการบ้านของเจเด่นมีล่ากุนซือที่บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ตัวหลักเริ่มเจอปัญหาแล้วนะครับชุดผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยตัวหลักก็ยังไม่เยอะมากจาก ยี่สิบสาม รายชื่อตอนนี้มีละโครง สิบหก สิบเจ็ด คนในใจแต่ฟานเป็นหนึ่งในนั้นครับและพอเจ็บปุ๊บต้องหาตัวแทนเพราะนี่คือปีกซ้ายตัวเก่งชุดหลักของทีมชุดนี้ตั้งแต่เริ่มสร้างทีมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยู สิบเจ็ด นะครับจะเล่นเนี่ย ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับเจอเติร์กเมนิสถานบรูไนและก็อินเดียเตะที่ชลบุรีสเตเดียม สองทุ่มทุกนัดถ่ายทอดทาง เอ ไอ เอส Play นะครับ ปิดท้ายที่เรื่องของ บี จี กันหน่อยนะครับคนคงสงสัยแล้วว่าเฮ้ย ปลดเทกูแบบนี้เนี่ยได้โค้ชใหม่แล้วใช่ไหมและกระแสก็มากันเยอะนะครับอาเช่นมาริโอยูรอฟสกี้ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นคนคุ้นเคยของประธานสโมสรอย่างคุณปวินพิรมภักดีเพราะว่ามาริโอเคยเป็นอดีตนักเตะของ บี จี สมัยใช้ชื่อบางกอกกลาสและตอนนี้ก็ว่างงานอยู่และก็เป็นคนที่คุณปวินเนี่ยก็มีการติดต่อส่วนตัวกันอยู่บ้างดังนั้นถูกเชื่อมโยงมาไม่ใช่เรื่องแปลกอีกหนึ่งคนครับก็คือโค้ชไทยประวัติศาสตร์ของพวกเขาอย่างโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่ถูกเชื่อมโยงไปว่าได้คุมทีมฝึกซ้อมแล้วจากที่ผมเช็คข้อมูลมาสรุปแล้วเนี่ยนะโค้ชโอ่งตอนนี้ป่วยอยู่นะครับก็รักษาการป่วยอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้หมดสัญญากับประจวบนะครับยังคงมีสัญญาอยู่แต่ว่า ยังต้องพักรักษาตัวและพร้อมเมื่อไหร่ก็จะกลับมาหรือแม้แต่อดีตกุนซือทีมชาติไทยอย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าโค้ชใหม่ของ บี จี เนี่ยเขามีการล็อกสเปคมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยากได้โค้ชบราซิลซึ่งต้องเป็นโค้ชที่ import มาจากนอกลีกเท่านั้นไม่เคยคุมทีมในไทยและที่สำคัญเนี่ยโปรไฟล์ต้องดีกว่าที่ผ่านมาที่ บี จี เคยมีเอาเป็นว่าถ้าราคาแบบที่ บี จี จ่ายนะครับผมว่าจ่ายได้หมดแหละโค้ชทุกคนแต่มันสำคัญว่าโค้ชคนนั้นเนี่ยจะมาทำงานกับบอร์ดบริหารได้ไหมแนวทางมันตรงกันไหมเพราะตอนนี้ถ้าเข้ามาเนี่ยคุณเปลี่ยนวัตถุดิบไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นนักเตะที่ผูกพันมาจากโค้ชคนเก่าและก็บอร์ดบริหารเป็นฝ่ายจัดการในการซื้อเข้ามาก็ต้องประเมินว่าโค้ชคนนั้นเนี่ยสามารถเข้ามาปรุงนักเตะแล้วทำให้ทีมเกิดสปิริตได้ไหมมีความกระหายมากขึ้นไหมเล่นแล้วดุดันกว่าที่ผ่านมาได้ไหมเอาเป็นว่าปั่นกันเล่นๆนะครับแต่มันมีความเป็นไปได้สมมติคุณสนใจคาร์ลอสดุงกาคนบอกว่าโหมาพูดได้ไงนี่มันตำนานบราซิลชุดแชมป์โลกปีเก้าสี่เคยคุมบราซิลชุดใหญ่มาแล้วสองรอบนะครับแต่เรื่องของโลกฟุตบอลเนี่ยอะไรให้เกิดขึ้นได้เพราะเอเย่นของเขาเนี่ยผมว่าเขาก็มี partner มาถึงประเทศไทยแล้วก็ส่งโปรไฟล์มาที่ทีมไทยลีกมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับอย่างตอนที่สมาคมยุคบิ๊กออสเนี่ยตอนนั้นแยกทางโคซิโก้เนี่ยก็เคยมีการยื่นโปรไฟล์คาร์ลอสดุงกามาให้สมาคมพิจารณาก่อนจะไปตกลงเลือกมิรวานลาเยวัชในตอนนั้นเอาเป็นว่าค่าเหนื่อยเนี่ยในราคาที่ บี จี จ่ายนะอย่างคาร์ลอสดุงกาเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสามสิบกว่าล้านเนี่ยโหไม่ได้ยากนะครับเงินมีอยู่แล้วแต่ปัญหาคือมาแล้วเนี่ยจะร่วมงานกับบอร์ดบริหารได้หรือเปล่าแล้วตัวเขาเองเนี่ยแป๊บๆผ่านไปผ่านมานี่ว่างงานมาเกือบแปดปีแล้วนะครับนับตั้งแต่แยกทางกับบราซิลเมื่อปี สองพันสิบหก แต่ด้วยโปรไฟล์สมัยเป็นนักเตะรวมถึงการเป็นโค้ชผมว่ายังคงขายได้เหมือนตอนที่บุรีรัมย์เอาจอร์จินโญ่มานั่นแหละครับแต่สุดท้ายก็ทำงานกับบอร์ดบริหารไม่ได้และก็ต้องแยกทางกันไปเหมือนกันดังนั้นตอนนี้มันต้องปรับตัวร่วมกันนะครับการมีเงินจะจ้างใครมาก็ได้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ถ้าเอามาแล้วมันทำงานร่วมกันไม่ได้สุดท้ายบอร์ดบริหารก็ต้องไปเสียเงินค่ายกเลิกสัญญากันเปล่าๆแนวทางของสโมสรก็จะแกว่งไปแกว่งมาดังนั้นโค้ชใหม่ที่เป็นสเปคบราซิลเนี่ยผมว่ามันหลากหลายมากนะครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างว่าคาร์ลอสดุงกามันก็มีความเป็นไปได้แต่ตัวเขาเนี่ย character ผมบอกเลยนะครับหัวแข็งพอสมควรและก็สมัยเป็นนักเตะเราก็เห็นอยู่โอ้เป็นระดับกัปตันคือยอมหักไม่ยอมงอคิดภาพแล้วเนี่ยการเจรจาเกิดขึ้นได้แต่มันสามารถเป็นไปได้จริงไหมกับการทำงานในแบบฉบับของไทยสไตล์ดังนั้นเนี่ยผมเลยบอกนะครับว่าตอนนี้มันต้องคนละครึ่งทางถ้าจะหาโค้ชโปรไฟล์ดีๆก็ต้องปรับแนวทางในการบริหารจัดการกับโค้ชให้มีความชัดเจนคือผมว่าตอนนี้ บี จี เนี่ยคนก็คาดหวังนะครับว่าอยากให้มันดีขึ้นเพราะอยากให้บอลไทยมาสนุกอยากให้มีทีมที่ต่อกรกับบุรีรัมย์แบบสูสีดูดีนอกเหนือจากการท่าเรือกับแบงค็อกยูไนเต็ดเพราะว่าพอเสียดสีกันไปแล้วเนี่ยด้วยมาตรฐานความสม่ำเสมอเนี่ยสุดท้ายบุรีรัมย์เอาไปกินตลอดดังนั้นเนี่ยผมว่าไม่มีใครหรอกครับอยากให้สโมสรขึ้นชื่อว่าหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมดังนั้นต้องแก้ไขแล้วก็จัดการปัญหา ที่เป็นต้นตอจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะถูกมองว่าเปลี่ยนโค้ชเพื่อลดกระแสความผิดพลาดแต่สุดท้ายปัญหาเดิมๆมันก็ยังคงอยู่กับทีมอยู่ดีครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งนะครับฝากโปรโมชั่นของเกรนเน่ไปด้วยนะครับก็ชิ้นละ สิบสอง บาทเท่านั้นแล้วก็แถมสแตมป์นะครับสามบาทอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้กันทั่วกันในช่วงเวลานี้สำหรับโปรสแตมที่ทำร่วมกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับก็จำกัดการซื้อนะต่อหนึ่งใบเสร็จเนี่ยได้เพียงแค่สิบชุดเท่านั้นนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ